แม้ว่าสุขภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนั้นจะไม่เท่าเทียมกัน แต่การให้โอกาสและค้นหาศักยภาพของตนเองนั้น ก็จะทำให้เราค้นพบในสิ่งที่เรากำลังจะฝันถึงในอนาคตข้างหน้าก็ได้ค่ะ
เขาก็อยากทำงานกับเราแต่นี้ คนเราอ่ะไม่เปิดกว้าง ลองเปิดกว้างเลยสบายประเทศไทย
สวัสดีครับ นายสุรพงษ์สมไทยบริษัทโอวาทที่ทีมงานสตูครับ ก็ผมชื่อจอยครับ ทำน้ำยา หลายอย่างครับ ก็ เบอร์เกอร์การ ก็ ล็อก ดีซี ได้ครับ ทำเหนื่อยบ้าง พักบ้างเหนื่อยบ้างก็พัก ตามหน้าที่ก็ทำสู้ต่อครับ ตอนนี้มา ที่ประตู หกปีแล้วครับ รู้สึกสบายดีดีใจครับ มีความสุขมีกับมีเพื่อนมีความสุขมีช่วยกันทำบ้างครับ น้ำยา ผูการไอซีแต่ไปเพลอเพลัด แล้วก็บูเกอร์ครับ หลายอย่างครับท่าน
จอยเข้ามาช่วงแรกก็ดูแลแก เพราะว่าสื่อทางหูแกไม่ค่อยได้ไม่รู้ไงเราก็บอกว่าเอ้าจอยมาช่วยกันล้าง ออกน้ำยาต้องสอนทำนี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทุกอย่างช่วยกันนะซักผ้าม็อบทำอะไรทุกอย่างว่าอยู่ที่นี่ต้องทำได้ได้เป็นหมดทุกอย่างอ่ะต้องช่วยกันนะบางทีก็มาโหเราก็มาโหมั่งอะไรมั่งเงี้ยดุเข้าไปมั่งเงี้ยมันก็นานๆไปก็ดีดีนะอยู่กับเด็ก เป็นคนที่สะอาดทำงานหน้าที่ของเขาเขาจะรับผิดชอบของเขาเลยโดยตรงเลย คือเช้ามาเขาก็ต้อง มาเตรียมอุปกรณ์การกรอกน้ำยาแต่ละหัวแต่ละแต่ละหน่วยว่าส่งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะทำเตรียมไว้หมด วันต่อวันครับ การทำงานเป็นยังไงเป็นยังไงรู้หมด มีความสุขครับ เป็นพี่น้องกันเป็นลูกหลานเป็นหลานหลาน ไม่มีการว่ามั่งหนัก มั่งเบามั่งเขาก็ไม่โกรธไม่อะไรคือสอนเขา บอกว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะแต่ให้เกินร้อยเป็นร้อยเป็นไปไม่ได้หรอก
พอเราศึกษากฎหมายแล้วเนี่ยนะครับเรื่องการจ้างงานคนพิการเนี่ยตามมาตราสามสิบสามเนี่ยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะรับคนพิการตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยนะครับมาทำงานกับเราได้สำคัญที่สุดก็คือ พอเขาได้ทำงานสามสิบสามแล้วเนี่ยปรากฏว่านะครับมันไม่ได้แค่ คนพิการได้เงิน นะครับหรือเราได้เนื้องานมาเฉยๆแต่ทั้งสองส่วนเนี่ยกลับกลายนะครับซึ่งทำให้นะครับเราภาคภูมิใจนะครับที่เราได้ช่วยเหลือครอบครัวเขา บางคนนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างน้องสองเนี่ย ได้เงินไปปรากฏว่าสอบถามไปทำอะไรบอกเอาไปใช้หนี้แทนแม่นะครับทุกวันนี้เนี่ยแม่เขาไม่เป็นหนี้นะครับนอกระบบ สามารถที่จะทำร้านค้าทำอะไรขึ้นมาได้ก็ใช้จากเงินคนพิการเนี่ยแหละครับเพราะน้องๆเหล่านี้ เวลาได้เงินไปปรากฏว่าไม่ได้ไปใช้จ่ายอะไรสิ้นเปลืองเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีของการจ้างงานมาตราสามสิบสามนะครับ
ไม่เคยป่วยไม่เคยสบายไม่เคยขาดครับ อ๋อป้าครับ ป้าทำให้ เขาไปหาโรงพยาบาลครับ เขาหมอว่าตรวจดูว่า หูตึง ก็ไม่ได้เคยยินไม่ได้ พูดไม่ชัดพูดไม่รู้เรื่องครับ ใช่ครับแปดร้อยบาทเท่าเดิม
สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ถือบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถได้รับบริการด้านการแพทย์ดังต่อไปนี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถรับบริการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ทุกที่ทุกแห่ง โดยไม่ต้องมีหนังสือส่งต่อ การฟื้นฟูร่างกายสมรรถภาพทางการแพทย์ได้แก่ การฟื้นฟูการได้ยิน การฟื้นฟูการมองเห็น กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดเป็นต้น สามารถมีสิทธิได้รับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนพิการเช่น อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์เสริม ขาเทียมฟรี หรือเครื่องช่วยคนพิการเป็นต้น โดยไม่คิดมูลค่า สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซ คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ